สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราไปดูวิธีการ เปิดการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อถูกรางวัลของสลากดิจิทัลนะครับผมก็คือมันจะทำให้เด้งเตือนมาที่หน้าจอมือถือเราเองนะครับผม ก็คือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับ ก็คือเปิดตัวแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับเข้ามาแล้วครับที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ด้านล่างนี่นะครับผม กดไปที่โปรไฟล์ด้านล่างนะครับ ก็จะเจอโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีเมนูเลื่อนลงมาเมนูด้านล่างนะครับ จะเป็น แสดง pop-up ข่าวสารหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ให้ทำการเปิดไว้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นรูปตรงนี้นะครับให้ทำการเปิดนะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดข่าวสาร แล้วก็รวมถึงการแจ้งเตือนเมื่อถูกรางวัลสลากดิจิทัลด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ทำการเปิดเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตรงมันจะมาแจ้งเตือนตรงไหนนะครับ เรากดที่เมนูหน้าแรกนะครับ กดที่รูปกระดิ่งนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ เป็นส่วนทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นข่าวสาร จะเป็นที่เราผูกกับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ผมก็จะมีการแจ้งเตือนมาทั้งหมดเลยนะครับ ตรงหน้าส่วนของหน้านี้นะครับ ผมก็รวมถึงสลากดิจิตัลด้วยนะครับของแอปในแอปนะครับค่าถูกรางวัลก็จะมาแจ้งเตือนนะครับ ตรงส่วนนี้ด้วยนะครับทำการเปิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็เป็นการแจ้งง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังไงลองดูกันครับพี่ๆเผื่อใครจะเผื่อพี่ๆลืมนะครับ ก็ เปิดไว้ดีกว่าครับ เพราะว่าเผื่อถูกรางวัลนะครับ ก็จะได้ทราบด้วยนะครับ ผมตรงนี้ ก็มาบอกกล่าวกันครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับ ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ หาคลิปทำคลิปใหม่ๆนะครับ ที่มีประโยชน์มานำเสนอกันต่อไปครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ